สวัสดีครับ ผมจิ้นนะครับผมจาก eff two hand นะครับผมครับวันนี้มารีวิวเสียง mooer นะครับผม Pitch Step นะครับแล้วก็สอนการใช้งานด้วยนะครับผมครับจริงๆใช้งานก้อนนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผมก้อนนี้ก็เรียกว่าทดแทน Whammy ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเสียงตระกูล pitch step ครับก็คือมีหน้าที่ ยกเสียงให้สูงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวลองดูภายในกันนะครับผมผมว่าเขาให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม mooer รายการนี้นะครับผมแค่เห็นสีก็รู้แล้วนะครับสีโซนเดียวกับ โทนเดียวกับอ่า Whammy เลยนะครับผมสีเฉดเดียวกันเลยครับผมตัว body เนี่ยตัว housing เนี่ยเป็นโลหะนะครับผมทั้งทั้ง pedal แล้วก็ตัวฐานเลยนะครับผม งานออกมาใช้ได้ครับผมแล้วก็มีที่ใส่ถ่านนะครับผมมีรูไฟเข้านะครับใช้เก้าโวลต์นะครับผมเข้าหนึ่งออกหนึ่งนะครับผม ครับจะมีไฟ แอล อี ดี โชว์อ่าสองจุดนะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมครับราคามือหนึ่งนะครับอยู่แถวแถวประมาณ สามพัน ปลายนะครับหรือ สี่พัน ต้นแล้วแต่ร้านนะครับผมก็จะอยู่ประมาณป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณนี้นะครับ สามพัน ปลายถึง สี่พัน ต้น ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่มีราคาก้อนหนึ่งนะครับผม ครับอ่ะคราวนี้เรามาดูภาค control เขานะครับผม ครับภาค control นะครับจะมีอ่ะปุ่ม Harmony นะครับผมก็คือมันสามารถใช้เป็นเสียงประสานได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็น Volume Octave นะครับว่าฝั่งลบกับฝั่งบวกนะครับผมก็คือเราสามารถปรับได้ว่า จะให้เวลาเหยียบ ย่านเสียงต่ำเนี่ยหรือย่านเสียงสูงเนี่ย ให้มันสูงได้สุดแค่ไหนนะครับหรือว่าลงต่ำเนี่ยลงต่ำได้แค่ไหนสามารถตั้งได้ที่ volume สองตัวนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นให้เลือกนะครับระหว่างเป็นเซนเซอร์กับสวิตช์นะครับผมเท่าที่ผมเคยเท่าที่ผมลองเนี่ยถ้าเป็นเซนเซอร์เนี่ยเราวางเท้าลงไปเนี่ยมันก็จะทำงานเลยครับผมแค่แตะเท้าลงไปมีน้ำหนักหน่อยเนี่ยมันก็ทำงานให้เลยครับผมกับถ้าเราเลื่อนมาถึงมาฝั่งสวิตช์เนี่ยก็คือเหยียบลงไปก็จะแก๊กเหมือนเป็นวาล์วนะครับผมก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับผมครับกดลงไปก็จะรู้สึกว่าอ่ามันเป็นสวิตช์อยู่ครับผมตรงนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับว่าจะเป็นสวิตช์หรือเซนเซอร์แต่ตัวผมเองเนี่ยผมถนัดเป็นสวิตช์มากกว่านะครับเซนเซอร์นี่เท่าที่ลองเมื่อกี้เนี่ยบางทีเราวางน้ำหนักเท้าไม่ไม่เต็มเท้าเนี่ยมันเอฟเฟกต์มันจะเขาเรียกอะไรมันจะตัดการทำงานครับผมผมว่าใช้เป็น สวิตช์เนี่ยจะชัวร์กว่านะครับผมแต่ตรงนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับผม ครับแล้วก็มีฝั่งนี้นะครับผมมี sub กับ up นะครับผมแล้วก็มี อ่าเป็น sub กับอ่า up ผสมกันนะครับมันมีสามแก๊กตรงนี้นะครับผม ครับเป็น selector สาม สามแก๊กส่วนอันนี้เป็นสองแก๊กก็คือเป็นแค่เซนเซอร์กับสวิตช์ครับผมอันนี้เป็นสามแก๊กสวิตช์สามทางเนี่ยตรง อ่ามาทางซ้ายสุดเนี่ยจะเป็น sub ก็คือ ถ้าเราเหยียบใช้งานเหยียบกดลงไปเนี่ย มันจะเป็นเสียงต่ำอย่างเดียวเลยเวลาเรายกเท้าขึ้นเนี่ยมันก็จะกลับมาที่เสียงอ่าเสียงไดนะครับเสียงต้นเสียงกีตาร์เนี่ยถ้าเกิดเหยียบผสมลงไปเนี่ยก็จะเป็น ย่านเสียงต่ำสุดครับผม แล้วก็ส่วน up เนี่ยก็คือตรงข้ามกับ sub เมื่อกี้เลยครับ ก็คือถ้าเราเหยียบใช้งานเนี่ยมันจะเป็นเสียงสูงอย่างเดียวไม่มีเสียงต่ำลงครับผม จะไปขึ้นสูงอย่างเดียว ถ้าอันสุดท้ายเนี่ยแก๊กสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นบวกกันระหว่าง sub กับ up นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเรางัดสุดเนี่ยเสียงก็จะต่ำ ถ้าเรา เหยียบลงไปสุดเนี่ยก็จะเป็นเสียงอ่าเป็น up เป็นย่านเสียงสูงครับผมครับประมาณนี้นะครับยะพวก control ของเขานะครับแล้วก็สวิตช์ต่างๆครับผมงาน Housing ถือว่าดีครับผมใช้ได้ครับผมเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันนะครับผม คราวนี้เรามาดูการใช้งานกันนะครับผม การใช้งานของ mooer Pitch Step นะครับผมก็ใช้งานไม่ยากนะครับผมครับเราเริ่มจากมันจะมีเซนเซอร์กับสวิตช์นะครับผมเราเลือกไปที่ตอนนี้เป็นที่เซนเซอร์ก่อนแล้วกันนะครับผมลองดูนะครับว่าเซนเซอร์มันทำงานยังไงนะครับผมครับเซนเซอร์เนี่ยก็คือเวลาเราแตะเท้าลงไปเนี่ยมันก็จะทำงานทันทีนะครับผม เห็นไหมครับผมผมแค่วางเท้าไปเนี่ยก็มันก็ทำงานเลย ครับในโหมดเซนเซอร์ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็โหมด สวิตช์นะครับผมถ้าในโหมดสวิตช์เนี่ยก็จะเหมือนวาล์วทั่วไปนะครับก็คือต้องมีการกดจิกปลายเท้านิดนึงนะครับผมถึงจะทำงานนะครับผม ครับในโหมดสวิตช์เอ้ยในโหมดเซนสวิตช์ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเซนเซอร์ก็คือแตะเท้าลงไปมันก็ทำงานเลยนะครับผมแล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมมันจะมี up มี down นะครับแล้วก็เป็น up บวก down นะครับผมเราเริ่มจาก down ก่อนนะครับผม ครับถ้า down เนี่ยก็คือมันจะลงอย่างเดียวนะครับไม่มีขาขึ้น ครับถ้าขา down นะครับผมแล้วก็ up นะครับผม up ก็จะตรงข้ามกับเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเสียง harmonic ฝั่งเสียงสูงนะครับผม เป็นเสียงสูงอย่างเดียวครับผม ครับผมแล้วก็เป็น up กับ down นะครับผม up กับ down นี้จะใช้งานยากหน่อยนะครับก็คือถ้าเรายกปลายเท้าขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงย่านเสียงต่ำลงไปนะครับถ้าเกิดว่าเราจิกลงไปเนี่ยมันก็จะเสียงสูงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้เป็นโหมดสุดท้ายครับผม ครับก็ ก็อันนี้เป็นแบบ up กับ down นะครับถ้าตามในเพลงทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่จะมักใช้เป็น up อย่างเดียวนะครับผมแล้วมันจะมีอีกสอง volume นะครับตัวนั้นจะเป็น ตัวกำหนดนะครับว่าจะให้มันขึ้นสูงสุด ถึงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผม ครับอันนี้เป็น volume ฝั่ง up นะครับผม ครับถ้าเราเหยียบสุดก็จะได้เสียง ขึ้นสูงสุดเท่ากับเมื่อกี้ที่เราตั้งไว้นะครับผมแล้วก็มี volume หนึ่งก็เป็น down นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกค่าพารามิเตอร์ต่างๆของตัว mooer Pitch Step นะครับผมก็ใช้งานไม่ยากนะครับผมก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับผมปุ่มอ่า Harmon Harmonic นะครับผม อันนี้จะเป็นโหมดคู่ผสานนะครับผม ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ในตัว Whammy นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Whammy Pitch Step นะครับผมก็จริงๆก็ใช้งานไม่ยากนะครับ วิธีการใช้เนี่ย ไม่ยากเอ่อวิธีการเซตเนี่ยไม่ยากนะครับ แต่วิธีการใช้เนี่ยแหละครับที่ยากเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกที่ต้องเอามาฝึกซ้อมเล่นหน่อยนะครับ เหมือนพวกวาล์วนะครับ ก็คือมัน มันเหยียบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมา reaction กับมันด้วยมาเล่นกับมันด้วยนะครับ มันไม่เหมือนเอฟเฟกพวกเสียงแตก overdrive หรือว่าเอฟเฟกกลุ่มอื่นนะครับที่เหยียบแล้วแค่เปลี่ยนเนื้อเสียงอันนี้มันเหยียบแล้วเปลี่ยนเนื้อเสียงแต่ว่าต้อง control ด้วยต้องฝึกเล่นกับมันนะครับผม ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้นะครับผมแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่ผมทำนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับผม